ดิจิทัลกับการท่องเที่ยวโดยชุมชน ด้านนโยบาย ดิจิทัลเพื่อการท่องเที่ยวในชุมชน เชื่อมโยงเมืองหลัก กระจายรายได้สู่เมืองรอง ปัจจุบัน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อยู่ในระหว่างการพัฒนา Digital Tourism Platform ให้รองรับกับการใช้เป็นเครื่องมือเชิงนโยบาย ในการชี้เป้าเมืองรองเมืองหลัก รวมถึงเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ๆในชุมชน ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และการสนับสนุนด้านงบประมาณจากภาครัฐเป็นพิเศษ สำหรับพื้นที่จังหวัดที่มีแผนการพัฒนาตนเอง จากจุดท่องเที่ยวให้เป็นเส้นทางท่องเที่ยว และเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งภายหลังจากการพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้ว ก็จะนำไปสู่การลงทุนจากภาครัฐและเอกชน เพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวต่างๆ ตามมายังพื้นที่เมืองรองอีกมากมายในอนาคตเพราะการท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นทางเลือกใหม่ของรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ที่สร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวให้แก่ผู้เยี่ยมเยือน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนท้องถิ่น และเป็นประโยชน์ต่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม หรือธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว การอนุรักษ์ สืบทอด วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ และสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมีการยกกรณีศึกษาจากชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศเลยนะคะ เมื่อเข้าไปศึกษาข้อมูลการท่องเที่ยวของชุมชน จะพบว่าชุมชนบ้านเชียง มีการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัล มาปรับใช้กับชุมชนของตนเอง เช่น การจัดทำเพจ Facebook ของชุมชน เพื่อช่วยในการให้ข้อมูลข่าวสารแก่นักท่องเที่ยวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ กิจกรรมการท่องเที่ยวภายในชุมชนเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดทำช่อง YouTube บ้านเชียง เพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราว สตอรี่ต่างๆของบ้านเชียง ให้แก่นักท่องเที่ยวได้รับทราบอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการจัดทำแอปพลิเคชัน BCH Bike ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ภายใต้โครงการวิจัย เส้นทางจักรยานเพื่อการท่องเที่ยววิถีถิ่นไทย สู่การพัฒนาแอปพลิเคชันเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่บ้านเชียงมากมาย มีเส้นทางของการท่องเที่ยวด้วยจักรยานที่น่าสนใจ หลากหลายเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการหลากหลายรูปแบบค่ะ นอกจากนี้ชุมชนเองยังมีการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าออนไลน์ ช่องทางการขายผลิตภัณฑ์ และสินค้าอื่นๆของชุมชน ผ่าน LINE Shop ที่เปิดให้คนเข้ามาซื้อขายสินค้ากันผ่านระบบ LINE ได้ ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือกรณีศึกษาของชุมชนท่องเที่ยวบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนที่น่าสนใจและเป็นตัวอย่างที่ดี ในการนำเอาดิจิทัล มาปรับใช้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนของตนเองให้ทันสมัย ตอบรับกับความต้องการของนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังสอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยวยุคใหม่ และเป็นการปรับตัวของชุมชน เพื่อรองรับเทคโนโลยี และการท่องเที่ยววิถีใหม่ หรือ New Normal ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ